ถ้าผู้ชายรักคุณนะคะ เขาจะแสดงออกกับคุณ 5 แบบนี้นะคะ สิ่งนี้ครูเกตอยากจะให้ผู้หญิงทุกๆคนเนาะดูไว้เลยนะคะ ว่าถ้ามี 5 สัญญาณเนี้ย อันนี้แหละคือเขาแบบอยากจะแบบเอ้ย มีคุณไว้ในชีวิตมากๆเลย แล้วก็เป็นโอกาส ที่เยอะมากนะที่เขาจะจริงใจแล้วก็ซีเรียสกับคุณเลยนะคะ มาดูกันซิว่า 5 แบบเนี้ยมีอะไรบ้างเนาะข้อแรกนะคะก็คือเขาจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับคุณนะคะ จะแบบ อยากจะอวด อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ อยากจะให้โลกนี้รู้ว่าเขามีคุณอยู่ในชีวิตเนาะซึ่งสิ่งนี้แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลย อยากจะพาคุณไปให้เพื่อนๆรู้จักอะไรเงี้ยอยากจะแนะนำให้ที่บ้านรู้จักหรือว่าโพสต์สื่อโซเชียลนะคะโอ้ยสิ่งนี้ดูได้ง่ายเนาะและถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เขาไม่ได้ทำแบบนี้กับเราเลยนะคะไม่มีแบบอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลยไม่อยากอวดไม่อยากบอกใครเลย อันเนี้ยอย่าเพิ่งไปจริงจังหรือว่าซีเรียสกับเขานะบางทีเขาอาจจะยังชั่งใจอยู่หรือว่ายังไม่แน่ใจในตัวเรานะคะและมันก็ไม่แปลกเลยถูกไหมเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอความชัดเจนจากใครนะคะแต่ว่าให้เราเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองมากๆก็พอเนาะข้อ2ค่ะอันนี้ก็โอ้ยดูได้เลยเนาะอันนี้ใครไม่มีนี่ถือว่าอันนี้ไม่ใช่ความรักแบบอยากซีเรียสจริงจังเลยนะคะคือถ้าเกิดเขารักเขาจะลงทุนเวลากับคุณมากๆเนาะเอาเวลาของเขามาให้คุณเยอะมากเลยอะไม่ว่าจะยุ่งจะทำงานอยู่บางคนถึงขนาดยังไงเอ่ยเปิดกล้องให้ดูเลยว่าทำอะไรอยู่แบบไม่มีเวลาคุยแต่ขอเปิดกล้องอะไรเงี้ยคืออยากจะให้คุณเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างในแต่ละวันคือบางคนเนี่ยหายต่อมไปเลยเงียบกริบเลยหายไปเป็นแบบ1 อาทิตย์3 เดือน6 เดือน1 ปีแล้วส่งข้อความบอกคุณว่ายุ่งมากเลยอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะให้ความสนใจอยู่กับคนอื่นนะคะโดยธรรมชาติของผู้ชายเนาะเวลาเขาชอบใครมากๆหรือรักใครมากๆเนี่ยเวลาส่วนใหญ่จะไปอยู่กับคนคนนั้นนะคะถ้าเกิดมันไม่ใช่เวลาที่ สิ่งเนี้ยถ้าเกิดไม่ใช่ว่าเขาแบบว่าเป็นสิ่งที่เขาให้เราเนาะอันนี้แสดงว่าผู้ชายเขาไม่ได้รักเราไม่ได้จริงใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอผู้ชายที่แบบนานๆมาหายๆอย่างเงี้ย move on ดีกว่าเนาะหรือว่าอย่าไปซีเรียสกับความสัมพันธ์นั้นมากนักนะคะข้อ3ค่ะเขาจะไม่เบื่อเลยที่จะได้อยู่ใกล้ๆคุณได้อยู่กับคุณนะคะเราลองถามผู้ชายดูสิแบบไม่เบื่อบ้างเหรออยู่ด้วยกันทุกวันขนาดนี้ไม่ไปทำอะไรบ้างเหรอ <laughs> เขาก็จะบอกว่าเอาไม่อยากอยู่ด้วย อันนี้เป็นความรักเลยเนาะเป็นความหลงไหลนะคะคือผู้ชายเนี่ยบางทีคุณไม่ต้องพาเขาไปทำอะไรเยอะแยะเขาถ้าเขารักแล้วอ่ะเขาอยากจะ take time กับคุณอยากจะอยู่ด้วยอยากจะยังไงก็ได้อะแต่ขอให้ได้อยู่ด้วยกันบางคนไม่ได้ซีเรียสเลยว่าจะต้องไปแบบนู่นนี่นั่นทำอะไรไม่ดีนะคะเขาแค่แบบอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆแค่นั้นเองอยากให้คุณแบบอยู่ในสายตา อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าผู้ชายคนไหนไม่เคยที่แบบบอกว่าอยากจะอยู่ใกล้กับคุณเลย หรือว่าไม่เคยให้เวลากับคุณเลย ไม่เคยพาคุณเข้าไปใกล้ชิดกับเขาเลย อันนี้ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพนะคะ ยังไงก็ต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะ อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแค่การเท็กซ์กัน ส่งข้อความหากันวิดีโอคอลหากัน ประมาณ 4 ปี 5 ปีแล้วไม่เคยเจอกันเลย อันนี้ไม่ใช่ความรักนะจ๊ะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยเนาะผู้หญิงทุกคนต้องรู้นะคะ ถ้าเขารักคุณ คุณจะ ได้รับอะไรจากเขาที่เป็นสิ่งที่คู่ควรที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เลยเนาะ <laughs> ถ้าเราไม่เห็นสัญญาณนี้กับเขาเลยนะคะครูว่าอันนี้ไม่ใช่ความรัก สิ่งที่คุณคู่ควรเช่นอะไรบ้าง เช่น คุณคู่ควรที่จะได้รับเวลาคุณภาพจากเขา คุณคู่ควรที่จะได้รับ การไปพบคนที่เขาสนิทด้วยพ่อแม่พี่น้องของเขาญาติสนิทของเขา คุณคู่ควรที่จะได้รับของขวัญดีๆอะไรเงี้ย คุณคู่ควรที่จะได้รับโมเมนต์ดีๆ สถานที่ท่องเที่ยวดีๆ หรือว่าการ support ดีๆ ด้านกำลังใจ ด้านข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยคำแนะนำอะไรต่างๆ คุณคือคนที่คู่ควรกับสิ่งนั้น หรือคุณคู่ควรกับการให้เกียรติการเคารพเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ได้สิ่งนี้เลย อันนี้ไม่ใช่ความรัก แต่ถ้าเกิดว่าเขารักคุณ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีมาดูข้อ 5 กันนะคะ ถ้าเขารักคุณมาก เขาจะปกป้องคุณจากคำวิจารณ์ของคนอื่นเสมอเลยนะคะ สิ่งที่ออกจากปากเขาคือมันมีแต่ชมคุณเนาะ ให้การยอมรับคุณ แสดงออกกับคนอื่นว่าเขาภาคภูมิใจที่มีคุณไว้ในชีวิต เห็นไหม อันนี้แหละคือคนที่รักคุณจริง เขาจะปกป้องคุณมากๆ ไม่ว่าใครจะว่าคุณไม่ดียังไงนะคะ คุณคือคนแรกและคนเดียวในใจเขาที่เขารู้สึกว่า no คนนี้คือคนที่ใช่แล้วก็ฉันภาคภูมิใจด้วย คนอื่นอย่ามาว่าอะไรเขานะจ๊ะ อย่ามาว่าอะไรคนของเรานะ นี่เห็นไหมอันนี้ผู้ชายที่เขารักเขาจะปกป้องนะคะ และมันเป็นคุณสมบัติที่